ล่าสุดเกิดอิหยังขึ้นพี่น้องเจ้าของค่ายเพลงไชยามิวสิกคุณไก่จ๋าพาเพลินไชยาวาริศได้ออกมาเคลื่อนไหววอน เอฟ ซี อย่าผลักมิตรเป็นศัตรูเนาะพี่น้องเนาะอ่ะแต่ว่าก่อนสิไปหนามาหลังคือเก่าเหมือนเดิมพยาคำผานสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยคนเก่าคนเดิม
กับพยาพาคนโกสุริโยบ้านทามีตั้งแต่โกไปหนาโกไปหนาเบิดมือเบิดเว้นพี่น้องอะเพิ่นว่าหักกันไว้ดีกว่าสร้างกันเนาะพี่น้องเนาะมีหยังก็พูดคุยกันซะตัว
ค่ะ อ่ะ ค่ะ
เอาหลังจากพี่น้องเอ่อหลายๆช่องหลายๆสำนักก็ได้ตีข่าวไปเนาะพี่น้องเนาะเกี่ยวกับ
ค่ะ
คนหน้าเหมือนน้องอุ๋งอิง
ค่ะ
อ่าเนาะพี่น้องซึ่งกะอ่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะ
อืม
เออหลังจากที่ทางด้านอ่าพี่ไก่จ๋าพาเพลิน
ค่ะ
หรือว่าชัยยาวริศนี่ล่ะพี่น้องอ่าได้เดินทางไปร่วมอ่า
พิธีเสาเอกเสาโทของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเนาะพี่น้องเนาะเมื่อวานนี้ก็มีเห็นหลายๆช่องเพิ่นมีการลงคลิปเรียกว่ากลายเป็นกระแสพี่น้องในโลกโซเชียลเกี่ยวกับน้องกุ๊กกิ๊กนี่แหละที่อ่าบังเอิญมีหน้าตาคล้ายๆเนาะพี่น้องเนาะหน้าตาคล้ายกับน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงคล้ายบ่แม่นว่าเหมือนทุกอย่างเด้บ่แม่นว่าเหมือนซะทีเดียวแค่มีส่วนคล้ายอ่าแค่มีส่วนคล้ายเนาะพี่น้องเนาะล่าสุดเกิดอีหยังขึ้นสำหรับเจ้าของค่ายเพลงพี่น้องพี่ไก่จ๋าพาเพลินนี่แหละเพิ่นได้ออกมาโพสต์เรียกว่าโพสต์ยาวเลยพยาคำผาน
อ่าของทางด้านโตเกียวมิวสิก อืม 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 อ่าเบิ่งแล้วคล้ายๆอืม อืม
อ่าแฮชแท็กวอน เอฟ ซี อย่าผลักมิตรเป็นศัตรูเพิ่นว่า
อืม
ฝากถึงพยาคำผานแล้วก็แอดมินหน่อยครับว่าซั่น
อืม
เมื่อก่อนผมบ่เคยขอเทื่อนี้ผมขอให้อ่านโพสต์นี้แล้วเฮ็ดเป็นคลิปลงช่องให้ผมด้วยเพิ่นว่าอ่าถือว่าผมขอนะครับ
อืม อืม
น้องกุ๊กกิ๊กหน้าตาเขาเป็นแบบนี้แฮชแท็กเป็นหน้าธรรมชาติที่บ่ได้ศัลยกรรมผมสิปั้นให้กุ๊กกิ๊กเป็นกุ๊กกิ๊กเป็นนักแสดงเป็นโตของเขาเองและผมบ่ได้ปั้นมาเป็นนักร้องครับ
อืม อืม
ส่วนนักร้องที่ผมปั้นคือน้องน้ำฝนสุภการครับและตอนนี้น้องเรียนแค่รอเวลาครับว่าสั่นคือแอดมินหน่อยว่าของเราเนี่ยแค่รอเวลาสำหรับน้องน้ำฝนอ่าไทม์ไลน์ของผมถ้าผู้ใดที่ติดตามมาตั้งแต่ต้นสิฮู้ว่าผมและกะลูกๆมีทัศนคติที่ดีกับน้องอุ๋งอิงและกะหนุ่มโจมาตลอดบ่เคยคิดที่สิปั้นเด็กมาแข่งหรือเปรียบเทียบกับน้องอุ๋งอิงเลยแม้แต่น้อยที่
อืม
cover เพลงเพราะชื่นชอบและกะศรัทธาในตัวน้องอุ๋งอิงขออย่าเอาเด็กไปเปรียบเทียบกันเลยครับว่าไผเสียงดีกว่าไผไผสวยกว่าไผผมอยากเป็นคู่ค้ากับทุกคนบ่แม่นคู่แข่งห้ามหันชิงดีชิงเด่นกันครับบ่ได้คิดสิแข่งหรือเปรียบเทียบอีหยังกับผู้ใดผมอยากร่วมงานกับนุ่มโจตั้งแต่ผมยังบ่เปิดค่ายเพลงด้วยซ้ำอยากร่วมงานกับคนที่มีทัศนคติที่ดีเฮาสิได้เรียนรู้สิ่งดีๆกับเขาไปนำ
อืม
ถ้าบ่เกรงใจบอสโจ ผมสิเปิดแชทเก่าๆที่ผมแชทไปขอสมัครเป็นแอดมินเพจกับหนุ่มโจเมื่อปีที่แล้วให้เบิ่งเลยเพิ่นว่า
อืม
ถ้ามื้อนั้นหนุ่มโจรับผมเป็นแอดมินเพจ ผมก็คงบ่ได้มาเปิดค่ายเพลงในมื้อนี้ครับ หนังเรื่องคายอ้อแฮชแท็กผมหูว่าหนุ่มโจตั้งใจสูงมาก มีอีหยังที่นักร้องใหม่ๆ นักแสดงใหม่ๆในค่ายเพลงเล็กๆของผมสิพอซอยได้ ผมก็พร้อมที่สิซอยเต็มที่ตามกำลัง
อืม
วอน เอฟ ซี อย่าเอาเด็กไปเปรียบเทียบกัน เฮาคือคู่ค้าไม่ใช่คู่แข่ง อย่าผลักมิตรเป็นศัตรู
อืม
เด็กเพิ่งโตเพิ่นว่า
อืม
อ่าจิตใจอ่อนไหวยังบ่หนักแน่น อย่าให้มาเสียกำลังใจเพราะปากเว้าอ่าผู้ใหญ่บางคนที่เว้าบ่คิดเลยครับ ผู้ใหญ่ที่ดีควรให้กำลังใจเด็กครับ ให้เด็กเขาได้โตไปเป็นผู้ใหญ่ที่ที่ดีต่อไป ถึงแม้ว่าพวกเฮาสิยังบ่ดัง แต่พวกเฮาก็เป็นมิตรครับอ่าพร้อมที่สิส่งเสริมและก็สนับสนุนให้เกิดภาพที่สร้างสรรค์ในเชิงบวก พวกเฮาคือกัลยาณมิตร หยุดเปรียบเทียบเด็กครับ ค่ายเพลงไชยามิวสิก สกลนคร
อ่ะ
อ่ะนอกจากนี้เพิ่นยังได้มีการเปิดแชทที่มีการคุยกับบอสโจเนาะพี่น้องเนาะ
อืม ครับ
ว่าจังใดหนุ่มโจครับตอนนี้น้องกุ๊กกิ๊กที่หน้าตาคือน้องอุ๋งอิ๋งกำลังเป็นกระแสแฮงถ้ามีเสื้อหนังคายอ้อยังเหลือ อย่าลืมเอามาขายให้อ้ายเด้อครับสองโตไซส์ เอ็ม สิให้น้องกุ๊กกิ๊กกับน้องน้ำฝนใส่เวลาถ่ายคลิปเฮ็ดกิจกรรม เพื่อเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการซอยโปรโมทหนังคายอ้อครับ วันที่ สิบเก้า มกราคม พี่สิไปหาที่เต็นท์มังกรนาดีอุดรนะครับเพิ่นว่าซั่น
อืม
อ่ะอันนี้คือโพสต์ของอ่าเจ้าของค่ายเพลงพี่ไก่จ๋าพาเพลินชัยยาวาริชเนาะพี่น้องเนาะเรียกว่าออกมาปกป้องลูกๆของเพิ่นนั่นล่ะ
อืม
เพราะว่าอีหยังมืออ่าเพิ่นอาจสิเห็นคอมเมนต์ตามช่องต่างๆเมื่อวานนี้ถือว่าน้องกุ๊กกิ๊กเป็นกระแสในโลกโซเชียลหลายอ่าบางคนก็มีการเข้าไปขอถ่ายรูปกับน้อง เพราะความหน้าคล้ายพี่น้องความหน้าคล้ายบ่แม่นว่าเหมือนกันทุกอย่างเด้
อืม อืม
อ่าแอดมินหน่อยก็เข้าไปซองเบิงหลายๆคนมีการคอมเมนต์เดียวว่าโอ้โหดุเดือดเกิดอะไรขึ้นจังสิแม่พยคำพาน
อืม
มันบ่ได้ถึงขนาดนั้นพี่น้องแม่นบ่ล่ะแล้วเพิ่นบ่ได้ว่าเอาเอาเอาน้องกุ๊กกิ๊กมาเปรียบเทียบอันนี้คือ
อืม มาแข่ง
ความเข้าใจของคนที่ไปพบพ่อน้องกุ๊กกิ๊กเอง คือเข้าไปแล้วบังเอิญว่าเอา มองภาพผิดไหมแบบในผ่านบ้านเฮาใส่ว่ามองภาพผิดจังซี่ไหมเอาน้องอุ้งอิงบ่นั่นจังซี่อันนี้อันนี้คือความเข้าใจผิดของอ่าของ
อืม อืม
เอฟ ซี แฟนคลับบางท่านเองแต่บางคนบอกว่า
อืม
ทำไมอ่าทำไมเมื่อมี เอฟ ซี แฟนคลับเข้าใจผิดว่าเป็นน้องอุ้งอิงคือบ่บอกตอนนั้น อันนี้คือแอดมินหน่อยเห็นเห็นในคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
ทำไมไม่ชี้แจงให้ เอฟ ซี แฟนคลับเข้าใจตรงนั้นเลยว่าอ่าบ่ไม่ใช่ซึ่ง
ไม่ใช่ อืม
มื้อเช้านี้เขาก็บอกไปแล้ว ถ้าผู้ใดฟังคลิปจนจบเนาะพี่น้องเนาะ ทางด้านของเจ้าของค่ายเพลงเพิ่นออกมาขอโทษ เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่บ่ได้มีการเว้าคือว่าจังไดล่ะอ่า
อืม
ย่านผู้ที่เพิ่นตั้งใจไปแล้วย่านเพิ่นเสียกำลังใจ
ย่านเพิ่นน่าลา
คือย่านเพิ่นหนาลาคือเฮาอาจสิเข้าใจคนมองคนละจุดกัน
อืม
อันนี้คือในมุมมองของเพิ่นจังซี่แหมซึ่งเฮาเบิ่งแล้วสำหรับพี่ไก่จ๋าพาเพลินเนาะพี่น้องเนาะ
อืม อืม
ก่อนหน้านี้มีการพูดคุยกันก็คืออ่าเพิ่นมีการเว้าหลังไมค์นี่ล่ะเว้าหลังไมค์กับแอดมินหน่อยเกี่ยวกับบอสโจผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพง ถือว่าเพิ่นเป็นอีกหนึ่งคนที่ชื่นชอบ ชื่นชอบแล้วก็ชื่นชมบอสโจมาแต่ใดเท่าใด
อืม อืม
เอ่อก่อนหน้านี้ทางช่องของเพิ่นเนาะสิเป็นการ
อืม
cover เพลง ซึ่งหลังจากที่ว่า cover แล้วมันก็สิมีในเรื่องของลิขสิทธิ์เพิ่นได้มีการติดต่อไปทางบอสโจนี่ล่ะซึ่งบอสโจเพิ่นก็ปลดล็อกให้จังซี่แหม
อืม อืม ครับ
อ่า
อืม
อ่ะเป็นจังไดพ่อใหญ่ผาน
กะนี่ล่ะพี่น้องก็คืออ่าสิ่งที่เพิ่นเว้าก็คือบ่อยากให้ เอฟ ซีแฟนคลับนำอ่าระหว่างอุ๋งอิ๋งกับกุ๊กกิ๊กไปเปรียบเทียบกันเออเพราะว่ามันเปรียบเทียบกันไม่ได้
ค่ะ ค่ะ อืม
เออเข้าใจน้องอุ๋งอิ๋งคือซูเปอร์สตาร์ไปแล้ว
ค่ะ
สำหรับน้องกุ๊กกิ๊กนี่คืออ่าศิลปินยังยังบ่ทันได้มีชื่อเสียงแล้วก็บ่ได้เอามาเป็นนักร้องบ่ได้
อืม ค่ะ
บ่ได้ปั้นขึ้นมาเพื่อสิเป็นอ่าตุกคู่แข่งกับน้องอุ๋งอิ๋งเออแต่ว่าพอดีน้องหน้าตาละไม้คล้ายเคียงเฉยๆเนาะพี่น้องเลยเลยถือหลายๆคนจับเอาไปเป็นประเด็น
ค่ะ อืม อืม
เออแล้วมีการเปรียบเทียบว่าโอ้ยสู่อุ๋งอิ๋งบ่ได้ดอกหน้าตากะจังสันจังซี่อันนี้อันนั้นทำให้เด็กเขาเสียกำลังใจ
ค่ะ อืม
อันนี้คือเนื้อหาสาระโดยรวมที่สิ่งที่เพิ่นอยากสื่อออกมาเมื่อกี้ก็มีการพูดคุยกันเอ่อนอกกับพี่ไก่จ๋านี่ล่ะพี่น้องก็คือนี่แหละคือจุดประสงค์ที่เพิ่นอยากให้เฮาเฮ็ดคลิปก็คือบ่อยากให้คนไปไปว่าให้น้องกุ๊กกิ๊กเออว่าน้องมาแข่งกันจังซี่สู้บ่ได้ดอกคือว่าก็ยอมรับว่าสู้บ่ได้ดอกแต่ว่าเพิ่นบ่ได้มาสู้แล้วก็ไม่ได้ปั้นน้องกุ๊กกิ๊กเป็นศิลปินนักร้องคือว่าเพิ่นสิปั้นเป็นนักแสดง
อืม ค่ะ อืม
เออจังซี่พี่น้องอืม
อ่ะจังสันเนาะพี่น้องเนาะสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับผู้ใดที่เอ่อเรียกว่าบางบางครั้งคอมเมนต์กะกะถือว่าอ่าดูเดือดอยู่จังซี่แหมกะอยากให้นึกถึงคือจังว่าสภาพจิตใจเด็กน้อยเพิ่งสิเข้าวงการบ่ทันได้เข้าเต็มตัวจ่อยเด้อเพียงคำผานแค่ก้าวขาเข้าไปขาเดียวอ่าเปิดโตเปิดโตก็เจอแบบนี้แล้วย่านสภาพจิตใจของเพิ่นรับบ่ไหวจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ
อืม อืม อ่า เปิดเปิดโตก็เจอคอมเมนต์แล้วจังซี่เนาะ เอาบ่ต้องไปคิดหยังหลายสมมุติว่าซะอ่าน้องกุ๊กกิ๊กเป็นลูกเป็นหลานพี่น้อง
ค่ะ
เออแล้วบังเอิญไปหน้าใครเคียงกับองค์หญิงซะไปแล้วคอมเมนต์เข้ามาอ่ามีคอมเมนต์เข้ามาว่าให้น้องจังซี่ถ้าเป็นลูกหลานเฮาพี่น้องก็สิเสียใจแน่บ่จังซี่นะเอาแค่นั้นละ
อืม อ้าวถือว่าเป็นพลังบวกให้กันดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะบ่มีผู้ใดมาแทนผู้ใดได้น้องอุ๋งอิงก็คือน้องอุ๋งอิงเข้าใจอยู่ว่า
อืมบ่เว้าหยังหลาย อืม อืม
เอฟ ซี แฟนคลับบางท่านรักลูกจังซี่แหมอ่าฮักน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงแต่ว่าบางเทื่อคือจัง
อืม มันเลยขอบเขตไปบ่จังซี่
เฮาอ่า เฮาเฮากับเฮากับบ่บางเทื่อเฮากับบ่จำเป็นต้องที่อ่าเรียกว่า บางครั้งเนาะใส่คำว่าด้อยค่าคนอื่นเลยดิให้คำผานบางคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะ
อืม ครับ บ่อยากให้เปรียบเทียบกัน
อ่ะไม่อยากให้เปรียบเทียบกัน
ครับอ่ะ
ผู้ใดก็เป็นผู้นั้นละว่าสั่นเถาะพ่อใหญ่ผาน
แมนผู้ใดก็เป็นผู้นั้น ลูกก็ยังเป็นลูกคือเก่า
ค่ะ
ซะไปลูกสาวแห่งชาติก็ยังเป็นลูกสาวแห่งชาติคือเก่าแล้วก็ขอแจ้งอีกครั้งพี่น้องทางช่อง Mungkorn Esarn ไม่ได้มีเจตนาที่จะนำทั้งคู่มาเปรียบเทียบกันให้พี่น้องได้ฟัง
ค่ะ
แต่ว่าพอดีเกิดเป็นกระแสว่ามีคนหน้าคล้ายน้องอุ๋งอิ๋งซื่อๆเฮาก็เลยนำเสนอให้พี่น้องได้ฟังกัน ซึ่งถือว่าเฮากับเป็นตามสโลแกนข่าวสารอยู่แล้วเฮาเฮ็ดสาก่อนหมู่
ค่ะ
<laughs> น้องพี่น้องแต่ว่าก็ขอบคุณพี่ไก่จ๋าที่ที่ทักมาพูดคุยกันถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้น อืมเฮาก็เลยได้ออกมาเฮ็ดข่าว ถึงแม้ว่าพี่ไก่จ๋าสิบ่บ่บ่โพสต์นี่เฮาก็สิเฮาก็สิเว้าอยู่แล้วพี่น้องเพราะว่ากำลังพูดคุยกันที่ว่าเออคอมเมนต์มันมันออกมาหน้าหน้าจิตตังเนาะเฮาก็ต้องมาอ่านำเสนอกับพ่อแม่พี่น้องให้เข้าใจกันคือเก่านั่นล่ะเอ้า
ค่ะ ก็อยากให้เป็นกำลังใจเป็นพลังบวกให้กับ
อืม
ลูกหลานดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะเพื่อนี่แหละต้นกล้าในวันนี้จะเป็นต้นไม้ที่แข็งแรงในวันข้างหน้าเป็นกำลังใจให้กันดีกว่าพี่น้อง
น้องๆ อืม ครับ
จังสันเนาะพยาผานเนาะ
ครับผม
พอกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ